สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนกุญแจรถรีโมทนะครับเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับถ้ากุญแจรถรีโมทของเพื่อนๆนี่นะเป็นแบบนี้นะครับที่มันมีแบบน็อตตัวเดียวแบบนี้นะเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อจาก Shopee นะครับหรือว่า ลาซาด้า เนี่ยมาเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปเสียเงินนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับมันจะมีน็อตแบบนี้ตัวเล็กๆนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับหาไขควงที่มันเป็นรุ่นจิ๋วนะครับรุ่นเล็กๆนะครับที่เขาใช้ไขขาแว่นอะไรพวกนี้นะอันเล็กๆนะครับมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการไขเพื่อที่จะแกะพลาสติกอันเก่าออกนะครับของผมเนี่ยอันเก่าเนี่ยพลาสติกมันแตกมันไขไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่ารีโมทข้างในมันใช้งานได้ดีอยู่เราก็ทำการไขน็อตตัวนี้นะครับไขออกมาเลยนะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับแงะออกมานะครับค่อยๆแงะออกมานะครับมันจะเป็นแบบนี้นะ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับเพื่อนๆซึ่งตัวเนี้ยอ่ะหล่นมาละโอเคนะครับคือข้างในรีโมทของเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือนี่แหละกุญแจที่มันเป็นรีโมทนะครับเอาไว้เปิดปิดประตูรถนั่นเองนะครับสังเกตดูนะครับถ้าเกิดมันใช้ได้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆลองกดนะครับถ้าไฟยังขึ้นอยู่แสดงว่ามันยังมีแบตเตอรี่อยู่นะครับแต่ถ้าแบตเตอรี่ไม่ติดแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปศูนย์แล้วนะครับให้ศูนย์เขาเปลี่ยนให้นะครับหรือว่าร้านกุญแจนะครับแต่ถ้ามันแค่แตกหรือหักไม่สามารถไขได้เพื่อนๆมาเปลี่ยนเองได้นะครับอันนี้เป็นเฉพาะกรอบนะครับเราก็ทำการดึงกุญแจออกนะครับตรงนี้เห็นไหมที่มันมีน็อตเนี่ยมันน็อตยึดกุญแจนั่นเองนะเราก็ดึงกุญแจออกมาแบบเนี้ย เพื่อที่จะเปลี่ยนเอาอันใหม่มาใส่แทนนั่นเองนะครับทีนี้เราก็ไปเอาที่เราไปสั่งซื้อมานะครับแล้วก็มาแกะนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะแต่มั่นใจแหละว่าใช้ได้ โอเคนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นกรอบกุญแจนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับแล้วก็ทำการแกะของออกมานะครับนะครับตัวนี้จะเป็นที่รองกุญแจนะครับอย่าให้หายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝาครอบหน้าหลังนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ด้วยนะครับถ้าของเพื่อนๆรุ่นอื่นเนี่ยอาจจะต้องมันก็จะมีสติกเกอร์รุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับตรงนี้จะเป็นน็อตตัวเล็กๆอันนี้อย่าให้หายนะเพราะมันต้องใช้ไขเพราะแต่ละไซส์อาจจะไม่เท่ากันนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะฮะก็จะมี unlock กับล็อกนะครับไอจุดๆอีกอันนึงเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวค่อยดึงออกนะครับเพราะของผมมันมีแค่สองช่องของเพื่อนๆท่านใดเนี่ยมีสามช่องอาจจะต้องใช้อันนี้เป็นโลโก้รถนะครับเราก็ไปแปะที่กุญแจนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเราก็จะหยิบนะครับตัวนี้เลยที่เป็นเป็นรีโมทนะครับเข้ามาประกอบกันก่อนนะครับเพราะรีโมทกับกุญแจเนี่ยมันแยกกันนะครับมันไม่ได้เชื่อมติดกันนะอันนี้คือรีโมทนะครับเอารีโมทรีโมท <laughs> วาง วางให้ตรงร่องนะครับหลังจากนั้นก็จะมี กรอบรูกุญแจนะครับอันนี้รูสำหรับกุญแจนะครับเราก็เอาวางให้ตรงนะครับเสียบให้ตรงร่องนะครับมันจะมีรูน็อตด้วยนะเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะมันมีรูน็อตเล็กๆเนี่ยใส่ให้มันตรงร่องด้วยนะถ้ามันไม่ตรงร่องเนี่ยเดี๋ยวมันจะไขลำบากนะครับเดี๋ยวเกลียวมันจะเสียนะครับเพื่อนๆเล็งให้ดีนะครับเล็งให้ตรงร่องนะครับนี่เลยอันนี้สำคัญนะครับเวลาเปลี่ยนขอบอกไว้ก่อนนะครับให้มันตรงรูแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปประกอบนะครับ ให้มันตรงแบบนี้นะครับอ่าให้มันตรงแบบนี้นะครับ คือถ้าใส่ตรงด้านมันจะใส่ได้พอดีนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงด้านฝามันจะปิดไม่อยู่นะครับ นี่คือปุ่มกดนะครับเพื่อนๆมันจะมีสามอันแบบนี้นะ ส่วนอันด้านบนเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยแนะนำให้ดึงออกนะครับ เดี๋ยวฝาปิดมันจะไม่อยู่นะครับผม ถ้าของใครมีสองรูนะครับ มันก็จะใช้ได้เฉพาะสองปุ่มนะ บางคนมีสามปุ่ม อันนี้คือเขามีเผื่อไว้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงไอ้กลมๆอันเล็กๆเนี่ยออกนะครับ โอเคนะครับ เราเล็งให้ตรงนะครับ ให้ตรงล็อกตรงร่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝาให้สนิทนะครับ มันก็จะดังกล็อกเลย เพราะมันมีล็อกพอดีของมันอยู่นะครับผม ปิดให้สนิทแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆเอาน็อตใส่ให้ตรงร่องนะครับ เมื่อเอาน็อตใส่ตรงร่องเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆลองหมุนดูก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันปีนเกลียวนะครับ เมื่อตรงร่องเป็นที่เรียบร้อยเราถึงเอาไขควงไขเข้าไปอีกทีนะครับ มันจะได้สนิทแน่นพอดีนะครับเมื่อไขแนบสนิทเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะทดลองกดอีกหนึ่งทีนะครับ เพื่อความชัวร์เนาะมันใช้งานได้แล้วก็แน่นสนิทนะครับผม อันนี้คือเราทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ทดลองใช้งาน อ่าแสดงว่าใช้งานได้ดีปกตินะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แปะโลโก้ให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะใช้งานกุญแจได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ มันมีกาวนะ เพื่อนๆก็แกะออกแล้วก็แปะกาวนะครับ แปะให้สนิทให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอให้มันแห้งนิดนึงนะฮะ โอเค เรียบร้อย เอากุญแจไปใช้ได้แล้วนะครับ